إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
บิสมิลลาฮิอัลฮัมดุลิลลาฮิวะศอลาตุวัสสลามุอะลารอซูลิลลาฮ์วะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิมันวะลาอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับมาพบกันต่อนะฮะกับการเรียนรู้อัลกุรอานในรายการอัลกุรอานทางนำชีวิตในการเรียนรู้กุรอานของเราเพื่อเป็นเส้นทางในการดำเนินชีวิตของเรานะครับพี่น้องฮะในยามเช้าให้เราได้เริ่มเริ่มยามเช้าของเราด้วยกับกิตาบุลลอฮ์ด้วยกับคัมภีร์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะด้วยการอ่านอัลกุรอานหรือว่าจะได้กับการทำความเข้าใจอัลกุรอานหรือว่าจะได้กับการท่องจำกุรอานทบทวนกุรอานแต่ขอให้ในในยามเช้าของเราในทุกวันเนี่ยให้เราได้เริ่มต้นด้วยกับ อายะห์อัลกุรอานจะกี่อายะห์ก็ตามที่เป็นสิ่งที่จะนำนำทางเราในการดำเนินชีวิตนะ วันนี้เราอยู่ในซูเราะห์อันนูรนะยังอยู่ในเรื่องราวที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวถึง บรรดาผู้ที่ สงสัยใน อีหม่านของเขาหรือว่าบรรดาคนที่ยังยังยังสงสัยในเรื่องของการศรัทธาในวันอาคิเราะห์นะซึ่งในครั้งก่อนเนี่ยเราได้พูดถึง บรรดาคนที่มีอีหม่านแล้วก็ได้พูดถึงคนกลุ่มหนึ่ง นะที่เป็นพวกมุนาฟิกนะ ซึ่งคนเหล่านี้เนี่ยพอเวลาที่มีการกล่าวถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเวลาที่ได้มีการ เรียกร้องไปสู่อัลลอฮ์พวกเขาทั้งหลายก็จะพากันบอกว่าฉันศรัทธาแล้วฉันศรัทธาด้วยแต่ว่า เวลาที่เขาเขาถูกเรียกร้องไปสู่การตัดสินที่ให้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตัดสินตามกิตาบุลลอฮ์ และก็สุนนะห์ของท่านจริงๆเนี่ยบรรดาคนเหล่านี้เนี่ยอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็บอกว่าอิซาฟะรีกุมมินฮุมมุอริดูน คนกลุ่มหนึ่งก็ได้มีการพิ้นหลังหนีออกไป หมายความว่าในในวันที่เขาบอกว่าเขาศรัทธาเนี่ยศรัทธาเพราะว่าตามคนนั้นตามคนนี้ไม่ได้มีการสนใจอะไรแต่พอเวลาถึงเวลาที่ต้องมีการตัดสินจริงๆเนี่ยว่าต้องเอาหลักการอิสลามเข้ามาใช้ในการตัดสินของเราเนี่ยเขาก็ไม่ไม่ ไม่ยอมไม่ยอมรับในการตัดสินของของหลักการอิสลาม นะ อัลเลาะห์ตะอาลาจึงได้กล่าวถึงสภาพคนเหล่านี้เนี่ยว่าในในหัวใจของเขาเนี่ยเป็นหัวใจที่เป็นเป็นโรคแล้วก็พวกเขายังมีความสงสัยในหลักการศาสนาอยู่หรือว่าเขา เขากลัวนะกลัวว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยในการที่อัลลอฮฺตะอาลาได้วางกฎเกณฑ์อะไรต่างๆมาเนี่ยอัลลอฮฺตะอาลาวางมาวาเลมหรือเปล่ามาอาธรรมพวกเขาหรือเปล่า นี่คือสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวถึงบรรดาคนมุนาฟิกเพราะฉะนั้นพี่น้องครับเวลาที่อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวเนี่ยในใน ในหลักวิชาการของตัฟซีรเนี่ยจะมีหลักเกณฑ์อยู่อย่างหนึ่งว่าอัลอิบเราะห์บิอุมูมิลลัฟซลาบิคุซูซิสซะบับ สิ่งที่จะเอาเนี่ยก็คือคำสอนโดยรวมไม่ใช่ไม่ใช่สาเหตุเฉพาะเจาะจงหมายความว่าอายะนี้เนี่ยถูกประทานลงมาในเรื่องราวพวกมุนาฟิกีนก็จริงแต่ว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานลงมาเนี่ยเป็นคำสอนโดยรวมให้บรรดาคนที่มีศรัทธาเนี่ยได้มีอีหม่านนะได้มีการนำมาสู่การปฏิบัติไม่ใช่ว่าเราบอกว่าสิ่งนี้เนี่ยเฉพาะพวกมุนาฟิกแล้วเราก็ไม่สนใจอะไรเลย เพราะฉะนั้นเราต้องมาตรวจสอบตัวเราเองอยู่เสมอว่าเรามีคุณลักษณะที่น่าตำหนิเหล่านี้หรือเปล่าหมายความว่าเวลาที่มีการตัดสินเรื่องหนึ่งเรื่องใดเนี่ยเราใช้อารมณ์ของเราตัดสินหรือว่าเราใช้หลักการของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในการตัดสินเราใช้การเข้าข้างคนที่เรารักในการตัดสินหรือว่าเราเอาหลักการของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเข้ามาทำการตัดสินนะเพราะว่าพอเวลาที่ใครใครก็ตามที่ใช้อารมณ์ในการตัดสินเนี่ยก็ให้เขาย้อนกลับมาดูในอายะนี้เนี่ยอายะที่ห้าสิบเนี่ยว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ได้บอกว่าหนึ่งก็คือหัวใจเขาเป็นโรคหรือเปล่า สองอมิรตาบู หรือว่าพวกเขาไม่มั่นใจ สงสัยคือคือถ้าหัวใจเป็นโรคเนี่ยก็ต้องแก้ที่แก้ที่หัวใจของเขาว่าในการขัดเกลาจิตใจหรือว่าสองเขายังไม่มั่นใจนะคือเขายังสงสัยในเรื่องของหลักการในเรื่องของ วันกิยามะห์เรื่องของการสอบสวนเรื่องของการตอบแทน หรือประการที่สามเขากลัวว่าอัลลอฮ์จะอาธรรมหรือเปล่าหมายความว่ากฎเกณฑ์ที่อัลลอฮ์ตะอาลาได้วางมาเนี่ยเขาคิดว่ามันไม่เหมาะสมในการดำเนินชีวิตของมนุษย์หรือว่าอัลลอฮ์ตะอาลาเนี่ยทำการอาธรรมกับมนุษย์หรือเปล่าซึ่งทั้งสามประการนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่อันตรายมากพี่น้อง อัลลอฮ์ตะอาลาได้จบท้ายอายะนี้ว่าบัลอูลาอิกะฮุมุซซอลิมูน บรรดาคนเหล่านี้เนี่ยเขาเป็นคนที่อาธรรม อายะของเราในวันนี้นะฮะอายะที่ห้าสิบเอ็ดอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวในอายะนี้อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม อินนามากานะกอลัลมุอ์มินีนะอิซาดุอูอิลัลลอฮิวะรอซูลิฮิลิยะฮกุมะบัยนะฮุมอันยะกูลูซะมิอ์นาวะอะฏออ์นาวะอูลาอิกะฮุมุลมุฟลิฮูน อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวถึงบรรดาผู้ที่มีศรัทธาเวลาที่พระองค์ได้กล่าวในอายะก่อนหน้านี้ที่เราคุยกันผ่านมาเนี่ยว่าบรรดาคนที่มีความสงสัยบรรดาคนมุนาฟิกคนที่มีคุณลักษณะต่างๆเหล่านี้เนี่ยมีความสงสัยในในในหลักการหัวใจเขาเป็นโรคหรือว่าเขากลัวว่าอัลลอฮ์จะอาธรรมทีนี้อัลลอฮ์ตะอาลาบอกกับเราในอายะนี้เนี่ยว่าคนที่มีอีหม่านจริงๆเนี่ยเป็นยังไงพระองค์ได้บอกว่าอินนามากานะกอลัลมุมินีน คำพูดของบรรดาคนที่มีอีหม่านคนที่มีศรัทธาเนี่ยเขาจะพูดกันแบบนี้เท่านั้นหมายความว่าแบบไหนฮะอิซาดุอูอิลัลลอฮิวะรอซูลิฮิลิยะฮกุมะบัยนะฮุมอัยยะกูลูซะมิอ์นาวะอะฏออ์นา เวลาที่เขาได้ได้รับการเรียกร้องไปสู่หลักการของอัลลอฮ์และของรอซูลของพระองค์เนี่ยลิยะฮกุมะบัยนะฮุม เพื่อทำการตัดสินระหว่างพวกเขาเนี่ยไอยะกูลูซะมิอ์นาวะอะฏออนาเขาก็จะพากันบอกว่าซะมิอ์นาวะอะฏออนา เราได้ยินแล้วเราปฏิบัติตามแล้ว วะอุลาอิกะฮุมุลมุฟลิฮูนและบรรดาคนเหล่านี้เนี่ยพวกเขาทั้งหลายคือคือบรรดาคนที่ประสบความสำเร็จได้รับชัยชนะ เพราะฉะนั้นพี่น้องฮะใน ในในอายะนี้เนี่ยอัลเลาะห์ตะอาลาได้บอกกับเราถึงบรรดาคนที่มีอีหม่านเพราะฉะนั้นเรามามาดูนะมาดูในการปฏิบัติของเราเนี่ยว่าเวลาที่เราได้ ต้องต้องมาตัดสินเรื่องหนึ่งเรื่องใดในการดำเนินชีวิตของเราเนี่ยยกตัวอย่างง่ายๆนะพี่น้องในเรื่องการแบ่งมรดกเนี่ย ถ้าหากว่าในการดำเนินชีวิตของเราเนี่ยการใช้ชีวิตของเราถ้าหากว่ามีญาติพี่น้องของเราเสียไป แล้วเราต้องมาต้องมาทำการแบ่งมรดกเนี่ย ถามว่าใน ในความรู้สึกของเราในในการตัดสินของเราเนี่ย เราจะยกการตัดสินให้กับหลักการของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเลยหรือเปล่าเพราะว่าอัลเลาะห์ตะอาลาได้ทำการแบ่งไว้อย่างชัดเจนในอายะห์กุรอานแล้วท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้อธิบายไว้ใน ในหะดีษซึ่งซึ่งแทบจะไม่ต้องมีการ มีการตีความอะไรต่างๆนานามากมายเลย ยกตัวอย่างง่ายๆนะในเรื่องของการที่ ลิซซากะริมิสลุฮัซซิลอุนซะยัน นะ ผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยจะได้เท่ากับผู้หญิงสองคนตรงนี้เนี่ยหลักการง่ายๆเลยนะพี่น้องว่าเราเนี่ยจะยอมรับในหลักการตรงนี้หรือเปล่าหรือว่าเราจะขอมาดูก่อนว่าอิสลามแบ่งเอาไว้เนี่ยฉันได้เท่าไหร่แล้วฉันเป็นยังไงแล้วถ้าหากว่าตรงตามอารมณ์ของเราเราก็รับถ้าหากว่าไม่ตรงเราก็บอกว่าฉันไม่รับฉันฉันฉันไม่เอาขอแบ่งตามเท่าๆกันแบ่งอันนี้คือ คือเราระวังให้เราระวังว่าเราจะเข้ามาอยู่ในอายะก่อนหน้านี้หรือเปล่าว่าเอ๊ะหัวใจของเราเป็นโรคหรือเปล่าหรือว่าเรา เราสงสัยในเรื่องของศาสนาว่าอิสลามเป็นศาสนาที่ที่แท้จริงหรือไม่หรือประการที่สามก็คือเรากำลังจะบอกว่าอัลลอฮฺตะอาลาเนี่ยรอเลมเราหรือเปล่านะอัลลอฮฺตะอาลาไม่ไม่ยุติธรรมหรือเปล่าท่านนบีในการแบ่งเนี่ยไม่ไม่มีความยุติธรรมหรือเปล่าเพราะฉะนั้นทั้งทั้งสามประการนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่อันตรายในการดำเนินชีวิตของเราอย่างมากเพราะว่าถ้าเราสงสัยในวันกิยามะห์ แน่นอนนะฮะเราก็เตรียมในการที่จะรับโทษในวันกิยามะห์หรือว่าถ้าหากว่าเราบอกว่าอัลลอฮฺตะอาลาได้อาธรรมเราในการในการวางกฎเกณฑ์มาเนี่ยก็ให้เราเตรียมรับโทษในวันกิยามะห์เช่นกันนะ แต่ถ้าหัวใจของเรายังเป็นโรคอยู่เนี่ยเราก็พยายามขัดเกลาหัวใจของเราด้วยกับอัลกุรอานอ่านกุรอานเยอะๆแล้วเราจะยอมจำนนต่อสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้วางมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามที่เข้ามาในการดำเนินชีวิตของเรา เพราะนั้นพี่น้องฮะ คนที่มีอีหม่านคนที่มีศรัทธาเนี่ยอัลลอฮฺตะอาลาบอกว่าเขาจะบอกว่าอัยยะกูลูซะมิอ์นาวะอะฏออนาฉันได้ยินแล้วแล้วฉันก็ปฏิบัติตามแล้วเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าในวันหนึ่งที่เราต้องมีการแบ่งมรดกกันจริงๆเนี่ยเราก็กล่าวแต่เพียงว่าซะมิอ์นาวะอะฏออนาฉันได้ยินแล้วแล้วฉันก็ปฏิบัติตามแล้วหมายความว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้แบ่งแบบไหนฉันก็ รับ ในการแบ่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแบบนั้นแหละอัลลอฮฺตะอาลากำหนดมาแบบไหนฉันก็ยอมรับในการกำหนดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามานั่นแหละแล้วสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาเลือกให้เราเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็เหมาะในการดำเนินชีวิตของเราอยู่เสมอพี่น้องฮะไม่ไม่ว่าอะไรก็ตามที่เราได้มาเนี่ยถ้าเราได้มาด้วยกับการค้านกับหลักการของอิสลามของเราเนี่ยสิ่งนั้นมันไม่ไม่ได้เป็นบารักัตในการดำเนินชีวิตหรอกในวันนี้เราอาจจะมีความรู้สึกว่าเราได้อะไรเพิ่มขึ้นมาในการดำเนินชีวิตของเราแต่ว่าในเวลาผ่านไปเนี่ยสิ่งนั้นเนี่ยความที่มันไม่ได้มีบารักัตในการดำเนินชีวิตของเราเนี่ยนะมันก็มันก็จะหายไป อัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวถึงบรรดาคนมีอีหม่านที่เวลาที่มีการเรียกร้องไปสู่อัลลอฮ์เรียกร้องไปสู่รอซูลให้มีการตัดสินตามกิตาบุลลอฮ์ตามสุนนะห์ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วเขาก็บอกว่าซะมิอ์นาวะอะฏออนาฉันได้ยินแล้วฉัน ปฏิบัติตามแล้ว คนเหล่านี้เนี่ยอัลเลาะห์ตะอาลาได้จบท้ายอายะนี้ว่าวะอูลาอิกะฮุมุลมุฟลิฮูนและบรรดาคนเหล่านี้เนี่ยพวกเขาทั้งหลายคือผู้ที่ประสบความสำเร็จได้รับชัยชนะพี่น้องมุฟลิฮูน คือคนที่ประสบความสำเร็จ ได้รับชัยชนะและคำว่าฟาลาห์ตรงนี้เนี่ยคือคำที่เราได้ยินกันทุกวันวันหนึ่งอย่างอย่างน้อยๆเนี่ยมีกี่ครั้งนะ สิบครั้งทั้งอาซานและก็อิกอมะห์เนี่ย พออัลเลาะห์ตะอาลาให้เราทำการอาซานเนี่ยนะว่าฮัยยะอะลัลฮัยยะอะลัสศอลาห์ฮัยยะอะลัลฟาลาห์ ฟาลาห์ตรงนี้เนี่ยคือ ความสำเร็จได้รับชัยชนะหมายความว่าใครที่ละหมาดคนนั้นประสบความสำเร็จได้รับชัยชนะทั้งในโลกดุนยาและก็อาคิเราะห์ ในตรงนี้ใครที่ปฏิบัติตามกฎเกณฑ์อัลกุรอานและก็หะดีษเขาคือมุฟลิฮูนคือคนที่ประสบความสำเร็จในการดำเนินชีวิตของเขาในโลกดุนยาและในวันกิยามะห์เขาคือคนที่ประสบความสำเร็จในในวันกิยามะห์เพราะฉะนั้นคำว่าฟาลาห์ชัยชนะของเราเนี่ยความสำเร็จของเราเนี่ยสิ่งที่เราต้องการไม่ใช่ ไม่ใช่ ชัยชนะในตอนที่เราต้องการในการในในตอนที่เราจะได้อย่างเดียวแต่เราต้องมองถึงเป้าหมายที่เราต้องการให้มากๆก็คือโลกหน้า ในการตอบแทนว่าความสำเร็จของเราเนี่ยก็คือความสำเร็จในในโลกหน้าในวันที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทำการตอบแทนเราส่วนในวันนี้เนี่ยเราต้องระวังสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาได้บอกกับเราอยู่เสมอว่าบัลตุฮิบบูนัลอาจิละฮ์วะตะซะรูนัลอาคิเราะห์นะพวก พวกเจ้าทั้งหลายนั้นเนี่ยชอบอะไรที่มันรีบๆแล้วพวกเจ้าทั้งหลายก็ ละทิ้ง โลกหน้าคือชอบอะไรที่มันรีบๆแล้วก็ทิ้งสิ่งที่เป็น สิ่งที่เป็นโลกหน้าสิ่งที่เป็น โลกอาคิเราะห์ นะเพราะฉะนั้นสิ่งนี้คือคือสิ่งที่เราจะต้อง ระมัดระวัง นะแล้วก็แสวงหาความสำเร็จแสวงหาชัยชนะด้วยกับหลักการของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ได้ว่ามัยยุติอิลลาฮะวะรอซูละฮูวะยัคชัลลอฮะวะยัตตักฮิฟะอุลาอิกะฮุมุลฟาอิซูน และใครก็ตามที่ได้ทำการเชื่อฟังปฏิบัติตามอัลลอฮ์ปฏิบัติตามรอซูลของพระองค์วะยัคชัลลอฮ์แล้วก็มีความกลัวต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะยัตตักฮิ แล้วก็มีความยำเกรงต่อพระองค์ อัลลอฮ์ได้บอกว่าฟะอูลาอิกะฮุมุลฟาอิซูนบรรดาคนเหล่านี้เนี่ยคือคือบรรดาคนที่ประสบความสำเร็จ ได้รับชัยชนะ พี่น้องฮะในอายะห์ของเราในวันนี้เนี่ยอายะห์ที่ห้าสิบเอ็ดและอายะห์ที่ห้าสิบสองเนี่ยเป็นอายะห์ที่ถ้าหากว่าใครก็ตามที่นำมาสู่การดำเนินชีวิตของของ ของของเขาเนี่ยเขาจะประสบความสำเร็จทั้งในโลกดุนยาและอาคิเราะห์อายะห์ที่ห้าสิบเอ็ดอัลเลาะห์ตะอาลาได้จบท้ายด้วยคำว่าวะอูลาอิกะฮุมุลมุฟลิฮูน อายะห์ที่ห้าสิบสองอัลเลาะห์ตะอาลาได้จบท้ายด้วยว่าฟะอูลาอิกะฮุมุลฟาอิซูน บรรดาคนเหล่านี้เนี่ยพวกเขาทั้งหลายคือผู้ที่ฟาอิซคือผู้ที่ได้รับชัยชนะ อายะห์ก่อนหน้านี้อายะห์ที่ห้าสิบเอ็ดฮุมุลมุฟลิฮูนคือผู้ที่ได้รับการฟาละห์ก็คือความสำเร็จชัยชนะเพราะนั้นพี่น้องชัยชนะทั้งสองชัยชนะเนี่ยอยู่ในสองอายะห์นี้คืออยู่ในการการที่เวลาที่เราถูกเรียกร้องไปสู่อัลลอฮ์ไปสู่รอซูล แล้วเราก็ปฏิบัติตาม เราจะเป็นผู้ที่มุฟลิฮูนประสบความสำเร็จ และถ้าหากว่าใครก็ตามที่ได้ทำการเชื่อฟังวะมายุติอิลลาฮะวะรอซูละฮูวะยัคชัลลอฮ์วะยัตตักฮิ ใครเชื่อฟังอัลลอฮ์ คำว่าเชื่อฟังเนี่ยตออาตรงนี้หมายถึงการปฏิบัติตามนะไม่ใช่ว่าฟังอย่างเดียวเพราะในอายะก่อนนั้นเนี่ยสมิอ์นาวะตออานาสมิอ์นาเนี่ยคือฟัง อะตออานาเนี่ยคือการปฏิบัติตามเพราะนั้นการตออาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยคือการปฏิบัติตามสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาใช้ ส่วนการฟังอย่างเดียวเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เรียกว่าตออานะ ถ้าเราจะทำการตออาคือการปฏิบัติตามสิ่งที่อัลลอฮ์ตะอาลาได้ได้ได้ใช้มาใครที่เชื่อฟังปฏิบัติตามอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและรอซูลวะยัคชัลลอฮ์ แล้วก็ ยำเกรงกลัวต่อพระองค์มีความคอชนะมีความกลัวต่อพระองค์วะยัตตักแล้วก็มีความตักวาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสามประการนะพี่น้องในอายะห์ที่ห้าสิบสองนี้เนี่ยก็คือการต่อการเชื่อฟังอัลลอฮ์เชื่อฟังรอซูล แล้วก็มีคอชยะห์มีการเกรงกลัวอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา แล้วก็มีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งทั้งความเกรงกลัวและความยำเกรงเกรงกลัวคือกลัวอะไรฮะกลัวบทลงโทษที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้วางมากลัวสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกกับเรา ว่าถ้าทำสิ่งนั้นแล้วเนี่ย เจ้าจะโดนลงโทษนะหรือว่าถ้าไม่ทำสิ่งนี้เนี่ยเจ้าจะโดนลงโทษ และมีความยำเกรงวะยัตตักฮิมาจากคำว่าตักวาตักวาก็คือการที่เราทำสิ่งขวางกั้นระหว่างเรากับการลงโทษของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยให้มีฮาญิซให้มีสิ่งที่สิ่งที่ขวางกั้นเอาไว้พี่น้องฮะได้มี อายะห์หรือว่าหะดีษหนึ่งนะที่ท่านท่านกอตาดาได้กล่าวถึงการการอธิบายอายะห์นี้เนี่ยว่าซุกิรลานาอันนะอุบาดะห์อิบนุซอมิต ได้มีการกล่าวให้เราฟังท่านกอตาดาได้บอกว่ามีการให้เราฟังว่าท่านอุบาดะห์บินซอมิตอุบาดะห์คือซอฮาบะห์ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย กานะอักบียันบัดรียัน อุบาดะห์เนี่ยเป็น เป็นหนึ่งในคนที่ ร่วมบัยอะตุลอะกอบะห์ แล้วก็เป็นหนึ่งในคนที่ได้ร่วมสงครามบะดัร หมายความว่าเป็นหนึ่งในซอฮาบะห์ที่อยู่ในชั้นแนวหน้าเลย อะฮัดุนุกบะอินอันซอร นะเป็นหนึ่งใน ซอฮาบะห์ที่เป็นเป็นเป็นแกนนำของพวกชาวอันซอร อันนะฮูลัมมาฮะดะเราะฮุลเมาตกาลลิบนิอะคีฮิจุนาดะห์ อิบนอบีอุมามะห์ในตอนที่เขาจะเสียชีวิตเนี่ยนะตอนที่เขาป่วยนะเป็นการป่วยที่ จะเสียชีวิตในการป่วยนั้นเนี่ยเขาก็บอกกับหลานของเขาที่ชื่อว่าจุนาดะห์บินอบีอุมัยยะห์ว่าอะลาอุนับบิอุกะบิมาซาอะลัยกะวะมาซาลัก บอกว่าฉันจะเตือนเจ้าจะบอกเจ้าเอาไหมว่าอะไรที่ มันจะเป็นโทษกับเจ้าแล้วก็อะไรที่มันจะเป็นประโยชน์กับเจ้ากอลาบะละหลานก็เลยบอกว่าดีสิเอา กอลฟะอินนะอะลัยกัสซัมอวัตตออะฟีอุสริกะวะยุสริกะวะมันชะติกะวะมักเราะฮิก วะอัตรตันอะลัยก ท่านอุบาดะห์บินซอมิตได้บอกกับหลานเขาว่าเจ้าจะต้องมีการเชื่อฟัง มีการปฏิบัติตาม ฟีอุสริกะวะยุสริกไม่ว่าในตอนที่ลำบากหรือว่าในตอนที่สบาย คือไม่ว่าจะยามจนหรือจะยามรวยในยามลำบากหรือยามสบาย วะมันชะติกวะมักเราะฮิกหรือว่าไม่ว่าจะเป็นตอนที่เจ้าขยันขันแข็งในการทำอิบาดะห์หรือตอนที่เจ้าขี้เกียจ นะไม่ค่อยอยากจะทำอิบาดะห์เท่าไหร่ ตรงนี้เนี่ยมันเป็นผลกับเจ้า แล้วท่านกอตาดาได้บอกต่อมาว่าอะลัยกะอันตุกีมะลิซานะกะบิลอัดลเจ้าจะต้อง ใช้ลิ้นเนี่ยด้วยความยุติธรรม หมายความว่าจะพูดอะไรก็ให้พูดด้วยกับความยุติธรรมวะอัลลาตุนาซิอัลอัมรอะฮละฮูแล้วก็อย่าอย่าเอาการงานหนึ่งงานใดเนี่ยอย่าคืออย่าไปถกเถียงกับคนที่เขาทำหน้าที่ในงานนั้น อิลลาอัยยะมุรุกะบิมะซียะติลลาฮ์บะวาฮา นะ หมายความว่าอย่าอย่าไปฝ่าฝืนอย่าไปถกเถียงกับคนที่เป็นผู้นำนอกจากว่าในตอนที่ผู้นำได้ใช้ให้เจ้าทำการฝ่าฝืนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างชัดเจนเลยไม่ใช่การฝ่าฝืนที่เป็นการฝ่าฝืนที่ยังมีมีประเด็นในการขิลาฟนะ แต่ว่าท่านกอตาดาได้ใช้คำว่าบาวาฮันคือการฝ่าฝืนที่ชัดเจนไม่มีการถกเถียงอะไรตรงนั้นเลยเช่นใช้ให้เจ้าไปดื่มเหล้าอย่างเงี้ยชัดเจนไม่มีความขิลาฟเลยว่าดื่มเหล้าฮารอมหรือไม่ฮารอม ฟะมาอะมัร ฟะมาฟะมาอุมิรตบิฮิมินชัยอินยุคอลิฟุกิตาบัลลอฮ์ฟัตตะบิอกิตาบัลลอฮ์แล้วอะไรก็ตามที่เจ้าถูกสั่งมาหมายความว่าถ้าผู้นำสั่งเจ้ามาในสิ่งที่ค้านกับกิตาบัลลอฮ์ ก็ให้ยึดมั่นในกิตาบัลลอฮ์ก็คืออัลกุรอาน นะท่านกอตาดาได้บอกว่าวะซุกิรละนาอันนะอบัดดัรดะได้มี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 คนบอกกับเรามาว่าอบูดัรดะเนี่ยได้กล่าวว่าลาอิสลามอิลลาบิตออะติลลาห์ ไม่มีอิสลามนอกจากว่าด้วยกับการปฏิบัติตามอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะลาค็อยรออิลลาฟีญะมาอะห์และความดีก็จะไม่มีเกิดขึ้นนอกจากว่าจะต้องอยู่กันเป็นญะมาอะห์ วันนะซีฮะห์ลิลลาฮิวะลิรอซูลิฮิแล้วการตักเตือนกันเนี่ยต้องตักเตือนกันเพื่ออัลลอฮ์และก็เพื่อรอซูลวะลิลคอลีฟะติวะลิลมุมินีนะอามะห์แล้วก็ตักเตือนกันในเรื่องของผู้นำ แล้วก็ตักเตือนกันในเรื่องของบรรดามุมินโดย โดยรวมเลย นะ เพราะฉะนั้นใน หลักเกณฑ์ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวให้เราเราฟังในอายะนี้เนี่ยที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้เนี่ยคือการปฏิบัติตามท่านกอตาดะยังได้กล่าวอีกว่าในอายะที่บอกมายุติอิลลาฮะวะรอซูละฮูเนี่ยก็คือใครที่ เชื่อฟังอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็คือฟีมาอะมัรบิฮิเชื่อฟังปฏิบัติตามในสิ่งที่อัลลอฮ์ตะอาลาใช้ วะตัรมานะฮาฮูอันแล้วก็ทิ้งในสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ได้ห้ามวะยักชัลลอฮ์ฟีมามาฎอมินซุนูบิฮิแล้วเขาให้เขากลัวอัลลอฮ์ในในบาปที่เขาเคยเคยทำมาวะยัตตักฮิแล้วก็ให้มีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในในมุสตักบัลในสิ่งที่กำลังจะมาถึงนะฟาอูลาอิกะฮุมุลฟาอิซูนบรรดาคนเหล่านี้เนี่ยคือบรรดาคนที่ประสบความสำเร็จได้รับชัยชนะหมายความว่าได้รับชัยชนะในทุกๆความดีงามประสบความสำเร็จในทุกๆความดีงามนะแล้วก็ได้ปลอดภัยทั้งในโลกดุนยาแล้วก็ในโลกอาคิเราะห์นี่คือสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ชี้ให้เราได้ได้เห็นเพราะฉะนั้นพี่น้องสองอายะห์นี่เราอ่านแล้วเราก็ใคร่ครวญแล้วเราก็แสวงหาเส้นทางในการที่เราจะประสบความสำเร็จได้รับชัยชนะทั้งในโลกดุนยาและในโลกอาคิเราะห์นะวันนี้ก็คงฝากพี่น้องไว้แต่เพียงเท่านี้นะฮะขอให้เราได้ เรียนรู้อายะห์แล้วก็ใคร่ครวญแล้วก็พิจารณาแล้วนำมาสู่การปฏิบัติวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
YATEEM YATEEM T V.